สวัสดีครับ ช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับ วันนี้ก็มาเจอ All New Chev ครับ เป็นปีน่าจะปี สิบสอง ครับ เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับ วันนี้ก็มา เปลี่ยน น้ำยาหม้อน้ำครับ แล้วก็เปลี่ยนออยซิ่ง ออยซิ่งหนึ่งลูกอยู่ด้านล่างข้างในนะครับ อยู่ด้านล่างข้างใน ก็ จะประมาณนี้ครับ สองพันแปด ถ่ายคลิปให้ดูเฉยๆนะครับ อันนี้ว่ามันเป็นแบบไหน ท่านไหนสนใจก็โทรติดต่อมาได้ครับ เกี่ยวกับพวก All New Chev กับ Isuzu พันเก้า สองพันห้า อย่างเงี้ยครับ มาได้เลยครับ อันนี้ใช้เป็นของแท้นะครับ น้ำ น้ำยาหม้อน้ำ <coughs> น้ำยาหล่อเย็น ก็เครื่อง สองพันแปด เสียงเครื่องจะดังหน่อยนะครับ ไม่เหมือน สองพันห้า จะเสียงเงียบกว่านี้อีก ครับ ก็ช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด ครับ สวัสดีครับ